สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Motorcycle News วันนี้ผมอัพพันธนันจะพาเพื่อนๆ ย้อนกลับไปสู่ยุค 80 ที่อะไรๆ ก็สุดจัดไปหมด และพระเอกที่เราจะมาคุยกันวันนี้คือ รถเล็กในตำนานที่หลายคนไม่เคยรู้ว่ามันทำได้ นั่นก็คือ Honda MBX 50 ปี 1982 ครับ อย่าเพิ่งคิดว่ารถ 50cc จะมีดีแค่ไปตลาดนะครับเพื่อนๆ รถคันนี้คือสปอร์ตเล็กที่ Honda สร้างมาให้วิ่งไกลได้แบบสบายๆ มันเจ๋งขนาดไหน ไปฟังกันครับ มันไม่ใช่แค่ 50cc ทั่วไป ปกติรถ 50cc เนี่ย ส่วนใหญ่จะเน้นใช้งานในเมืองใกล้ๆใช่ไหมครับ แต่ MBX 50 คันนี้ Honda เขาคิดต่าง เขาวางคอนเซปต์ให้เป็นรถสปอร์ตเล็กที่ขี่ไกลได้จริง ดูถังน้ำมันสิครับเพื่อนๆ เชื่อไหมครับว่ารถ 50cc คันนี้ให้ถังน้ำมันมาถึง 12 ลิตร ใหญ่กว่ารถ 150cc สมัยนี้บางคันอีกครับ แถมอัตราประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึง ทำได้ถึง 73 กิโลเมตรต่อลิตร คือเต็มถังเนี่ย ขี่จนลืมปั๊มไปเลยครับ ไหนจะฐานล้อยาวเป็นพิเศษ 1,255 มิลลิเมตร ทำให้ได้ท่านั่งที่สบาย ไม่ต้องงอตัวมากนัก ถูกออกแบบมาเพื่อการเดินทางไกลโดยเฉพาะเลยครับ 2 จังหวะสุดจี๊ด หัวใจของมันคือ เครื่องยนต์ 2 จังหวะ 49 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำที่พัฒนาขึ้นใหม่หมด มันแรงแค่ไหน มันให้กำลังสูงสุดถึง 7.2 แรงม้า ที่ 8,500 รอบต่อนาทีเลยนะครับ ถือว่าจี๊ดจ๊าดมากสำหรับรถ 50cc ในยุคนั้น แถมยังใช้เทคโนโลยีลิ้นหลีดสี่แฉกสุดล้ำของ Honda ช่วยให้แรงบิดมาดี ควบคุมง่ายตั้งแต่รอบต่ำถึงกลาง ที่สำคัญคือให้เกียร์ถึง 6 สปีด โอ้โห รถ 50cc เกียร์ 6 สปีด มันคือสปอร์ตตัวจริงเสียงจริงเลยครับ โครงสร้างเทพและล้อหล่อ นอกจากเครื่องยนต์แล้ว ช่วงล่างกับโครงสร้างก็จัดเต็มไม่แพ้กัน โครงสร้างเป็นแบบ semi double cradle ที่แข็งแกร่งโคตรๆ แต่น้ำหนักตัวถังแห้งๆเนี่ย แค่ 79 กิโลกรัม เบาหวิว เข็นง่าย คล่องตัวสุดๆ ช่วงล่างด้านหลังใช้ระบบ Pro-Ring ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ดึงมาจากรถแข่งในยุคนั้นเลยครับ ทำงานร่วมกับโช้คหน้าขนาดใหญ่ และที่ขาดไม่ได้คือ ล้อคอมสตาร์อลูมิเนียมสุดหล่อที่น้ำหนักเบา และเป็นเอกลักษณ์ของ Honda เบรกก็มั่นใจได้เลยครับ ใช้ดิสเบรกหน้า พร้อมคาลิปเปอร์แบบ 2 ลูกสูบมาเลย พร้อมชนกับรถสปอร์ตคันอื่นๆ ในยุคนั้นได้แบบสบายๆ Honda MBX 50 จึงไม่ใช่แค่รถ 50cc ธรรมดา แต่มันคือการรวมเทคโนโลยีรถสปอร์ตยุค 80 เข้ากับแนวคิดการเดินทางที่สะดวกสบายได้อย่างลงตัว ใครที่เป็นสายสะสมรถเล็ก หรือชอบความคลาสสิกของยุค 2 จังหวะ บอกเลยว่ารุ่นนี้คืออีกหนึ่งตำนานที่ต้องตามหาให้ได้ครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับ MBX 50 คันนี้ คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thailand Motorcycle News ของเราไว้ด้วยนะครับ ผมอัพพันธนันท์ขอตัวไปซักผ้า อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะครับ ถ้าไหว เดี๋ยวมาเล่าข่าวรถในตำนานให้ฟังอีก แต่ถ้าไม่ไหวขอตัวไปนอนก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ